ก็ขอ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ ครับ ผมได้เดินทางออกมาจากร้านซ่อมเครื่องขยายแล้ว ตอนนี้ผมจะเข้าเซเว่นนะครับ ผมจะเข้าเซเว่น เพื่อซื้อโคโลนครับ โคโลนผมหมด นะครับ อากาศร้อนมากครับ อากาศ ร้อนเหลือเกิน ครับ ผมจะเข้าเซเว่นนะครับ ผมจะเข้าเซเว่นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาเจอกันอีก นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันก่อนเดินทางกลับ เซเว่นนะครับเซเว่น จะเข้าไปซื้อของแป๊บหนึ่ง นะครับ ครับ ผมก็ได้ซื้อของเสร็จแล้วครับ ก็มียาดมสมุนไพร แครงโมนะครับ ครีมแตงโม จะลองใช้ดูว่า หน้าเนียนไม่กลัวแดดหรือไม่นะครับ แล้วก็โคโลนครับโคโลน เพราะว่า กลิ่นกายเรามัน มีกลิ่นครับก็เลย ร่างกายมันขับของเสียออกทางจักรเลครับ ครับ การนิเย่ครับบครีมบำรุงผิวครับ เราต้องบำรุงผิวมั่งครับ ครับ เมื่อกี้ก็เจอน้าทอย แกน่าจะมาซื้อของหรือเปล่า นะครับ ทุกครั้งที่เข้าเซเว่นนะครับเราต้องมีแมสครับ การ์ดไม่ตกนะครับทุกครั้ง เฉพาะแต่เซเว่นกับห้างนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่แมสเท่าไหร่หายใจไม่ออก ทุกวันนี้ครับใส่จนชินแล้วครับ ไม่รู้เป็นอะไรนักหนาครับ ถึงโรคระบาดมันยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่นะครับแต่เราก็ต้องการ์ดไม่ตก นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ค่าซ่อมเครื่องขยายก็แพงมากครับ มันไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ตอนนั้นครับ ไม่เคยเปิด เครื่องที่แบบว่ามันเจอไฟฟ้าแรงสูงลงแบบนี้ครับ ทำให้ชีวิตชิ่งเสียครับต้องเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่ครับ ว่าจะแวะกินข้าว ไปหาซื้อไก่ทอดดีกว่า ประหยัดดีกว่า เพราะ เราต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับ ของบางอย่าง นะครับที่เห็นอยู่นะครับ บางอย่างมันต้องซื้อด้วยเงิน บางอย่างผมก็ต้องใช้สิทธิ์ของบัตรประชาชนกับสิทธิ์ บัตรสวัสดิการนะครับ สิทธิที่ นโยบายทางรัฐเขามอบให้เราก็ต้องใช้ไปครับ ผมขี้เกียจมโนดราม่าเรื่องการเมืองครับผมไม่ขอ พูดดีกว่าครับ พูดแล้วมันจะยาวครับ เลย มา ผมบอกได้อย่างเดียวว่ายุคนี้เขาให้ตังค์ใช้ก็พอแล้ว ให้ตังค์ใช้ ให้ของใช้ ดีกว่าเราเอาเงิน ไปซื้อดีกว่าครับเราสู้เก็บเงินไว้ในธนาคารดีกว่าจะเป็นผลดีที่สุดนะครับ เก็บตังค์ไว้เติมน้ำมันก็ได้นะครับ ในเส้นทาง บนถนน24เนี่ยเส้นขาเข้าอำเภอปราสาท นะครับนี่ครับ24ครับที่เห็นป้ายนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านโคกมะขาม ทางเข้า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านทำท่อ ไอเสีย ร้านที่ ดัมซิ่งดินดวงที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่เขาชอบมาถ่ายมาลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์โตโยต้านาง ศูนย์โตโยต้าพนมรุ้งนะครับสาขาอำเภอประโคนชัยนะครับ ครับ ไม่ต้องโฆษณาเยอะครับ บอกแค่สถานที่ก็พอนะครับ คลิปนี้ก็ให้มาชมบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะมีร้าน ลาบก้อยส้มตำอาหารอีสาน อาหารอีสานเยอะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ นานๆจะหิวแต่ส้มตำ นานๆนะ ไม่ค่อยกินบ่อยเท่าไหร่เพราะ ว่า ท้องผมมันไม่ค่อยถูกโฉลกกับส้มตำมากเท่าไหร่ครับ นานๆกินทีครับ บางครั้งกินไปก็ท้องเสีย บางครั้งก็กินไปก็ปกติ แล้วแต่ภูมิต้านทานเราถ้าดีก็ดีครับ ตรงนี้ก็เข้าพื้นที่เขต ด่านตาช่างครับ เขตบ้านหนองอาแมะ นะครับ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ด่านตาช่างเพิ่งเปิด ได้ยังไม่ถึงปีครับ ประมาณครึ่งปีได้แล้วมั้ง ตรงนี้ก็เป็นป้อมทางหลวง วันนี้ก็มี ตากล้องแมวมองครับคือตาวิเศษ นะครับ ผมไม่ได้ขับเร็วนะครับ ผมขับแค่60-70เองครับไม่ถึง80ไม่เชื่อก็ดูเอาครับ นี่ครับ หลักฐานมีอยู่ครับ นี่ครับ นี่คือด่านตาช่างครับ ด่านตาช่างบ้านหนองกระแมะ ก็ ดูสวยงามอลังการดีนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายต้องด่านช่างครับ ก็คือป้องกันไม่ให้รถบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ถนน ชำรุดเสียได้ง่ายนะครับ พอมีด่านช่างเป็นอย่างนี้มันก็คอย ช่วยลดน้ำหนักบรรทุก ได้ อย่างดีนะครับ สังเกตได้ว่าตั้งแต่ เขาเริ่มมีด่านช่างเนาะ ถนนมันก็เริ่มไม่ค่อย มีรอยผุนะครับ มีรอยยุบนะครับ มันก็มีรอยเก่านะครับ รอยเก่าเพราะว่ามันเป็น ลาดยางบางนะครับ พอมีด่านชั่งมาปุ๊บมันก็ลด น้ำหนักได้นะครับ จากรถบรรทุกที่เคย เรียกง่ายๆเรียกว่าโลภ บรรทุกเกิน อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ดราม่ามากเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ จะถ่ายถึง ร้านข้าวหลามไหมเนาะ ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศวันนี้ร้อนมาก นะครับ ดูสิครับ รถตรงนี้จอดเป็นอะไรเนาะ น่าจะจอดพักรถ หรือไม่ก็ไม่รู้ โอ้วันนี้รถนำขบวนอะไรไปไหนวะ ย้ายนักโทษป่ะ ย้ายแน่ๆเลยเนี่ย นะครับ น่าจะใช่ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอ จบคลิปลง แค่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ